เต้นแค่นี้เอง <laughs> เต้นแค่นี้เอง ประกวดนางงามที่ไหนมาคะ ฮะ ได้อะไรอะตำแหน่งอะไร
ได้ครกกับสากค่ะ
อ๋อตำแหน่งอะไรคะ
ตำแหน่ง แม่บ้านค่ะ
อ๋อแม่บ้านดีเด่น
จ้าแล้วก็
อ่า
ไม้ถูพื้นอันหนึ่งกับไม้กวาด
อ่า แล้ววันนี้มากินอะไรคะ
ตอนแรกว่าจะไปกินซิสเลอร์แล้วก็ไปไปมามามาลงที่เอ็มสเคค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบาย